ทำอะไรแต่เช้าเลยคะคุณแม่
ทำพะโล้
อืม
แต่ว่าจะรวนหมูก่อนรีดน้ำมันมันก่อน
จ้ะ
ให้มันดุ้งไฟก่อน จะทำแต่เมื่อวานแล้วไม่ไหว ทำแต่เมื่อวานแล้ว บอกว่าก็เลยต้องทำเช้านี้ พอดีว่าเราอุ่นไว้ วันหนึ่งพรุ่งนี้ไป ซ้อมคอนเสิร์ตกับสองสาวด้วยเอาไปให้ลูกน้องพอดี มันอร่อย จะรวนให้น้ำมันมันออกให้เนื้อมัน ให้สามชั้นมันหดตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะรอก่อน นี่ค่ะทุกคน
อืม
ของสามสหายลงไปเลยนะ
ค่ะเตือน
<laughs> สามเกลอลงไปเลย
เลย มีอะไรบ้างคะแม่จ๋า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม <laughs> พริกไทยรากผักชี
อ่า
แล้วก็กระเทียมจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวคนไม่รู้
โอเคหอมเลย
หอมขึ้นมาทีเดียว ถ้าใส่อันนี้ลงไปนี่กระเด็นแล้วนะคะเนี่ย
อะไรลูก หลวงตามา หลวงตาโอ้วันนี้มีลูกศิษย์ด้วย
ใคร
ลูกศิษย์
แม่เหรอ
แท่ม
แม่
แม่ยังไม่พอ คือหนูไปเอาน้ำมาให้แม่ขวด ต่อจ้ะ อันนี้เป็นผงพะโล้นะคะ ลองใช้ยี่ห้อนี้ดูค่ะเขาบอกสูตรเจ้มจน ลองดูนะ เป็นใส่น้ำไป โอ้เจ้มจนจริงๆมันเจ้มจนจริง
แน่นอน
ของรสดีใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว โอเคเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกเดี๋ยว ดำไปนิดนึงนะคะทุกคน พอให้สีมันงาม คุณชอบดำขนาดไหนก็แล้วแต่หรือจะเอาแค่สีแทนก็พอ
จ้ะ
แล้วแต่ชอบเด้อ ถ้าใส่เยอะมันก็จะได้กลิ่นเยอะไปนะ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่ชอบจ้ะ อันนี้ขั้นตอนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก่อนนี่หลัง ไข่กำลังแกะอยู่
จ้ะ อันนี้ก็จะ
โอเค
อันนี้ก็ปรุง
น้ำตาลปี๊บไม่มีเราก็ใส่น้ำตาลทราย
จ้ะ นั่นแหละแม่น้ำตาล
อันนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ฝามันเขียนมาเข้าขวด
เนี่ย
ไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะเราใช้เป็นน้ำตาลทรายค่ะทุกคน ง่ายๆปรุงไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวค่อยชิมเอา เดี๋ยวใส่เกลือ แค่นี้ก่อนวางก่อน